ทำบ้านน็อคดาวน์ง่ายๆ EP 1 นะครับด้วยความที่กระแสบ้านน็อคดาวน์ช่วงนี้กำลังมาแรงครับผมก็เลยอยากสร้างบ้านน็อคดาวน์เอาไว้เผื่อแขกไปใครมาหรืออาจจะทำขายก็ได้นะครับก็เลยอยากลองทำดูฮะตอนนี้เราเริ่มเทปูนเทพื้นครับตอนนี้ผมใช้งบไปทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ 6,000 บาทนะครับสำหรับการเทพื้นนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูพร้อมๆกันว่าผมจะสร้างบ้านน็อคดาวน์หนึ่งหลังเนี่ยเราจะใช้งบประมาณกันเท่าไหร่นะครับตอนนี้ไปที่
นะ
6,000 บาทแล้วสำหรับการเทพื้นนะฮะตอนนี้ก็เริ่มเทพื้นแล้วนะครับช่างใช้ช่าง2คนนะครับแล้วก็มากันแต่เช้าเลยครับเริ่มการทำตะแกรงเริ่มปาดเริ่มอะไรทำเทพื้นปกติครับทำให้มันเรียบพื้นที่การเทพื้นตอนนี้ผมทำที่4
ก็ นะ
คูณ 4 เมตรนะครับส่วนตัวบ้านเนี่ยผมจะใช้เอาแค่3 คูณ 3 เมตรพอนะครับเอาแบบง่ายๆเลยนะใช้งบประหยัดที่ถูกที่สุดแล้วกันเนาะเมื่อเราเทพื้นเสร็จเราก็ไปหาวัสดุก่อสร้างครับก็นำทีมโดยนี่ครับน้องใบบ่อนนะหาเลือกซื้อประตูนะครับประตูผมใช้บานกระจก1บานนะครับแล้วก็มีประตูหน้าต่าง2บานนะครับส่วนโครงสร้างก็จะเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาดูว่าราคาเท่าไหร่กันฮะ พนักงานยิ้มแบบนี้แสดงว่าจะมีตังจ่ายหรือเปล่าครับตกตอนบ่ายครับรถก็เริ่มมาส่งของกันแล้วนะครับก็เริ่มยกของเข้าไปเก็บที่เก็บทางก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเริ่มทำกันนะครับพื้นนะครับผมใช้แผ่นพื้นหนา15 มิลแล้วก็มีหน้าต่าง2บานนะครับส่วนด้านข้างของรอบบ้านนะครับจะเป็นไม้ฝาเชอร่านะครับคราวนี้ก็มาลุ้นกันครับว่าจะหมดงบไปอีกเท่าไหร่นะฮะก็สรุปอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับตอนนี้ไม่รวมหลังคานะครับอยู่ที่ 27,621 บาทแล้วก็ยังไม่รู้อีกด้วยว่าจะพอหรือไม่พอยังไม่รู้นะครับรอติดตามพรุ่งนี้ต่อไปครับ